ล่าสุดซีรีส์ M อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด จุด
อืม
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้พูดคุยกันนะคะกับคุณหนึ่งค่ะ คุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผม
ตอนตอน estimate ตอนช่วงเปิดตลาดเหมือนจะดูดี
<laughs> คือ
<laughs> ดูดีแล้วเหมือนพอใจ
ทำแบบนี้มาหลาย
ว่า
ไงไม่รู้
ครั้งแล้วเราเราเริ่มชินแล้วนะครับ
แล้ว เห็นไหมทุกคนชินนะก็บอกว่าแล้วคุณหนึ่งบอกว่าชินแล้ว
ก็ต้อง
อืม
คือกรอบพอกรอบมันแคบๆแบบนี้ทำไงดีคะ
บอกว่านักลงทุนน่าจะเริ่มชินกันแล้ว ก็จริงๆวันนี้คือคือเรามองว่าประเด็นโดยรวมนะครับมันก็ดูยังแบบว่าไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า ก็น่าจะเป็นภาพของการ sideway ในกรอบไปซะมากกว่านะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าไปอิงทางเทคนิคไปด้วยเนี่ยก็จะ ให้น้ำหนักว่า sideway แต่ว่ามีโอกาสที่จะลงมากกว่านิดนึงน่าจะน่าจะพูดเป็นภาพอย่างนี้แล้วกันนะครับพี่จอย
อืม
อืม
ก
เพราะเขายังไม่ยอมผ่านยังไม่ยอมแบบ
็
ทำความแข็งแรงให้เราเห็นเลยนะ
ใช่ก็จริงๆก็คือคิดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่ามันน่าจะขึ้นเริ่มขึ้นได้แล้วนะแต่ปรากฏว่าก็ไปอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือเราบอกไว้เจ็ดสี่ห้าใช่ไหมครับขึ้นไปติดติดเสร็จ
อืม
หลุดลงมาแถมหลุดโลข้างล่างลงมาอีกปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือนว่าหลุดตรงโลแถวๆเจ็ดร้อยยี่สิบห้าลงมาด้วย
ค่ะอืม
นะครับแล้วก็ยัง sideway ขึ้นไป อ่าเรียกว่าผ่านแนวต้านที่ที่เป็นแนวรับตอนก่อนเนี่ยขึ้นไปยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม
สถานการณ์เนี่ยยังดูไม่แข็งแรงมากนักสำหรับตัวดัชนีก็เลยวันนี้เราประเมินว่าภาพนะครับถ้าเป็น base case ก็คือเป็นภาพของการ sideway ไปก่อนนะครับข้างบนเนี่ยอยู่แถวๆสักเจ็ดร้อยสามสิบหกนะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็น โลของช่วงวันสองวันก่อนนะครับแถวๆสักเจ็ดร้อยสิบห้าจุดน่าจะเป็นการเล่นแกว่งตัวในกรอบนี้ไปก่อนสำหรับตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผม
ค่ะ
อืม
เนี่ยไซ รอบที่แล้วคุณหนึ่งให้แม่นมากนะเจ็ดสี่ห้าเนี่ย ขึ้นไปชนปุ๊บ
ขึ้นไปไม่ผ่านแต่ผมมาคิดว่าผ่านนะ
รีบเลยรีบลงเลย ไม่รู้จะรีบไปไหน
ผมมาเอาใจช่วยให้เขาผ่านแต่ปรากฏว่าอ้าวไม่ผ่านซะงั้นครับผม
เออ แล้วพอพอไซพอหลุดกรอบ
อืม
sideway ลงมาก็เลยอาจจะต้องขยับแนวต้านลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เพราะเขาต้องมาทำ low ใหม่ วันนี้อยู่ที่ เจ็ดสามศูนย์ นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นซีรีส์
ครับผม
M ซีรีส์ U เหรอคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าอาจจะต้องคุยสองซี
จะเปลี่ยนแล้วเหรอ
ก็
รีส์คู่กันไป
อ๋อ
คือจริงๆซีรีส์ U ตอนนี้ volume เนี่ยยังไม่ค่อยเข้ามาเต็มที่นะเท่าที่ผมดูแต่ว่าก็เดี๋ยวเขาน่าจะเริ่มเล่นกันในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสำหรับตัวซี
อืม
อืม
รีส์ U ก็ซีรีส์ U นะครับตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า จริงๆก็คล้ายๆกันนะครับภาพ คือเหมือนกันเลยก็ของซีรีส์ U เนี่ยเป็นการหลุด ตรงบริเวณเจ็ดร้อย ยี่สิบสามจุดลงมานะครับก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับแล้วก็มาทำโลอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสองวันนี้ก็อาจจะต้องประเมินคล้ายๆกันนะครับก็คือด้านบนเนี่ยน่าจะเป็น
อืม
โซนเนี้ยนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบห้าน่าจะเป็นแนวต้านของวันนี้แล้วก็เจ็ดร้อยสิบสองเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับของวันนี้คิดว่าเคลื่อนไหวในกรอบนี้เช่นเดียวกันสำหรับตัวซีรีส์ U ครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะ แต่ว่ากลยุทธ์ยังอาจจะต้องถ้าเอาแบบ เอาแบบดูจากเทรนด์เราอาจจะต้องเป็นเด้ง short เนาะ
อืมกลยุทธ์นะครับผมคิดว่า ใช่ก็อาจจะต้องระยะสั้นเนี่ยตอนนี้แนะนำเป็นเด้งเด้ง short มากกว่าเนื่องจากการที่เขาไอ้เบรกไอ้ตรงตรงเนี้ยลงมานะครับมันทำให้อ่าโมเมนตัมเนี่ยมันอยู่ในทางฝั่งของของการเป็น bearish หรือว่าฝั่งลงมากกว่าในในมุมมองผมครับผม
ค่ะ
อืม
ทองราคาลุ้นได้ไหม
ทองคำนะครับต้องบอกว่าอืมจริงๆคือตอนนี้คาดเดายากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าดูทางเทคนิคอลเนี่ยบอกว่าตัวราคาทองคำเนี่ย อ่าณปัจจุบันนะครับอยู่ในแนวโน้มที่เป็นทางขึ้นมากกว่าทางลงแต่ว่าทางด้านราคาการเคลื่อนไหวรายวันเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามันไปตามทิศทางของกระแสข่าวที่ออกมาซะส่วนใหญ่นะครับตัวราคาทองคำก็อิงกับเรื่องของอ่าสงครามนะครับในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นมาก็คืออ่านับถึงจุดสูงสุดเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่บริเวณแนวต้านสามสี่ห้าศูนย์นะครับตรงเนี้ยขึ้นไป
อืม
อืม
แล้วก็ปรากฏติดปัจจุบันเนี่ยย่อตัวลงมาก็อันนี้ตามข่าวนะครับพอดีช่วงช่วง เมื่อเมื่อคืนนะครับข่าวที่ออกมาก็คือทางฝั่ง อิสราเอลเนี่ยอ่าทางฝั่งอิหร่านนะครับขออภัยทางฝั่งอิหร่านเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาพยายามที่จะหาคนกลางนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเข้าสู่โต๊ะของการเจรจาอีกรอบหนึ่งนะครับเขาก็อยากให้ประเทศเนี่ยเกิดความเรียกว่าคล้ายๆกับยอมแพ้ออกมาไกลๆแล้วกันให้แจ้งคำพูดอย่างนี้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยยังคงมีการโจมตีกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็เลย
อืม
อืม
ตีความมาไว้ว่าตลาดเนี่ยเหมือนเริ่มเห็นสัญญาณเริ่มเห็นทรายแล้วว่าไอ้ สงครามเนี่ยมันอาจจะสู้กันไม่ได้ยืดเยื้อมากกับที่เขาคิดตอนแรกนะครับเขาก็เลยมีการค่อยๆเทขายตัวราคาทองคำออกมานะครับระยะสั้นมันก็เลยอาจจะเห็นเป็นภาพของการย่อตัวแต่ว่าถ้าดูทางแนวโน้มเทคนิคเนี่ยผมคิดว่าการย่อตัวลงมายังยังน่าจะเป็นจังหวะในการหาโอกาสเข้าไปเล่นเก็งกำไรรองเพื่อรอรอบของการฟื้นตัวสั้นๆตรงนี้น่าจะเป็นไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
อือหือ
จุดนี้เลยไหมคะ
อืมแนวรับนะครับผมคิดว่าแนวรับ เอ่อณปัจจุบันนะครับตรงที่สำคัญสำคัญเนี่ยอยู่ที่สามสามเจ็ดห้านะครับก็ก็ อ่าตอนนี้เนี่ยอยู่แถวแถว
สามสามเจ็ดแปด
สามสามอ๋อแถวนี้พอดีนะครับก็
อืม
สามสามเจ็ดห้าเนี่ยเป็นแนวรับแรกนะครับส่วนถ้าถ้าหลุดสามสามเจ็ดห้าลงมาผมคิดว่าโซนสามพันสามร้อยห้าสิบน่าจะเป็นแนวรับถัดไปแต่ถ้าต่ำกว่าสามพันสามร้อยห้าสิบลงมาตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรหลอกแล้วนะครับเนื่องจากมันมีโอกาสที่จะลงลึกมาแถวโซนสามพันสามร้อยได้ครับ
ค่ะ
อืม
คุณหนึ่งเส้นสุดท้ายเส้นสุดท้ายที่เอาไว้เป็นเส้นเท่าไหร่
ตรงนี้ใช่ไหมครับเส้นเป็นเส้นสองร้อยครับผมแต่ว่าอันนี้อยู่ในกราฟสี่ชั่วโมงนะครับ
ใช่ อ่าเส้นสองร้อย อืมเส้นสองร้อยใน time frame สี่ชั่วโมงเพราะว่าเหลือบไปดูเนี่ยรับอยู่สองรอบแล้ว
ใช่รับอยู่มาหลายครั้งใช่ครับผม
อืม
อือหือ
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าทองคำช่วงนี้อาจจะไม่ได้นอนเนาะ เพราะว่า
ต้องติดตามข่าวสารกันเป็นหลักนะครับเคลื่อนไหวตาม
เพราะว่าประเด็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลยแล้วพอพอมันมี Impact กับทองคำปุ๊บอะ มันเยอะมันเยอะอะ มันเยอะเหรียญที่แบบปรับขึ้นปรับลงนะคะช่วงนี้
อืม
ได้
ค่ะขอข้ามไปดูราคาน้ำมันได้ไหมคะ
ก็ ได้ครับผม ก็สำหรับตัวราคาน้ำมันนะครับอันนี้อาจจะต้องเป็นชาร์ตรายวันนิดนึงก็
อันเนี้ยใช้ย่อยใช้ย่อยจะบอกเลย
อืม
คือถ้าคนเทรดน้ำมันเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าการเคลื่อนไหวแค่เหรียญสองเหรียญเนี่ยมันสามารถสร้างกำไรหรือว่าขาดทุนได้ค่อนข้างแบบมหาศาลทีเดียวนะครับเพราะเขาใช้
ค่ะ
อืม
leverage กันเยอะก็
อืม
ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยถ้าดูทางเทคนิคเลยก็คือขึ้นมาติดที่ตรงแนวต้านพอดีนะครับอ่าเป็นเลขกลมๆก็ แถวๆสักเจ็ดสิบแปดเหรียญละกันประมาณนี้นะครับก็
ค่ะ
ติดอาจจะมีการย่อลงมาได้แต่ถ้าย่อเราไม่หลุดเส้นสิบวันลงมานะครับเส้นสิบวันอยู่ประมาณกรอบสักเจ็ดสิบเหรียญผมคิดว่าถ้าไม่หลุดเส้นสิบวันเนี่ยยังมีโอกาสที่จะ
อืม
เด้งขึ้นมาได้อีกขาหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูว่าเขาเบรกขึ้นไปต่อหรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่เบรกเนี่ยก็อาจจะต้องให้ระมัดระวังมันอาจจะกลายเป็น pattern ลักษณะแบบ พวกอ่า M shape หรือว่า double top อะไรประมาณนี้ได้นะครับอันนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เขาเด้งขึ้นไปแล้วไม่ผ่านครับผม
โอเคดอลลาร์บาทเหรอคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยให้ให้โอกาสเป็นทางฝั่งขึ้นมากกว่าอยู่นะครับ
ฝั่งขึ้นมาก่อนเนาะดอลลาร์บาทเหรอคะ
ใช่ ยู เอส ดี ที เอช บี ต้องบอกว่าอ่าอันนี้เล่นตามตัว Dollar Index ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ เบื้องต้นนะครับช่วงนี้ Dollar Index มันเหมือนกลับมาแข็งค่าระยะสั้นนะครับก็จะเห็นว่า ยู เอส ดี ที เอช บี เหมือนจะรักษาฐานแถวๆ สามสิบสองจุดสาม บาทได้นะครับอันนี้ผมคิดว่า ระยะสั้นนะครับคิดว่าเป็นภาพของการ rebound ขึ้นแบบนี้ไปก่อนแต่ถ้ามาดูใน time frame ย่อยเนี่ยจะพบว่านะครับ จะพบว่า ยู เอส ดี ที เอช บี เนี่ย ยังติดอยู่ที่แนวต้าน สามสิบสองจุดห้า อยู่นะครับคือต้องถ้าเกิดคนจะเล่น long นะต้องรอให้ผ่าน สามสิบสองจุดห้า บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่เราเลือกเข้าไปเล่น follow long ได้นะครับแล้วก็มองเป้าหมายก็คือบริเวณกรอบสัก สามสิบสองจุดแปด นะครับน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญของรอบถ้าเกิดผ่าน สามสิบสองจุดห้า ขึ้นไปได้
อืมเวลามีคนหนึ่งอะชอบถามบิตคอยด้วยบิตคอยเป็นยังไงคะ
ได้ครับในส่วนของตัว Bitcoin นะครับ ก็ต้องบอกว่า แนวโน้มเนี่ยมันยังอยู่ในขาขึ้นเขายังอยู่ในขาขึ้นนะครับผมให้แนวรับสำคัญเลยก็คือตรง หนึ่งแสนสี่ร้อย นะครับถ้าไม่ได้หลุด
อือหือ
หนึ่งแสนสี่ร้อย ลงมายังคิดว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆขึ้นไปเพื่อที่จะไปติดแนวต้านเดิมที่แถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆตรงนี้ได้นะครับก็
ค่ะ
โดยรวมยังเป็นการลักษณะคือตอนนี้เหมือนเป็น sideway เพื่อที่จะรอขึ้นไปไปทดสอบแนวต้านอยู่นะครับภาพหลักเป็นขาขึ้นอยู่ก็เน้น
อืม
ย่อ long หรือว่า trading long ตามแนวรับอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
ค่ะ
คุณหนึ่งถ้าดูจากภาพรวมนะ เมื่อกี้คุณอาทิตย์บอกแล้วว่าในในหุ้นน่ะให้ wait and see ไปก่อน
อืม
ถ้าเป็นใน future อ่ะ <laughs> ฟังจากคุณหนึ่งแล้ว
ครับผม
วันนี้เราพอใช้อะไรได้บ้าง เราพอใช้อะไรบริหารจัดการความเสี่ยงได้บ้างวันนี้
คือถ้าเป็นใน future นะครับผมคิดว่าถ้าในแง่ของคนที่ มีหุ้นอยู่นะครับก็ช่วงนี้มันตลาดมันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อาจจะใช้ตัว future เนี่ยในการ hedging ออกมาบางส่วนได้นะครับโดยถ้าเป็นกลยุทธ์ในวันก็คงมองว่า ถ้าขึ้นไปหรือว่าถ้าอยู่บริเวณนี้ถ้าขึ้นไปไม่ผ่านเจ็ดร้อยสามสิบหกเนี่ยก็ใช้เป็นโอกาสในการ short ออกมาแต่ว่าอาจจะ short เนี่ย ต้องบอกว่า อ่าถ้าตีเป็นพอร์ตละกันเนาะพอร์ตเรามี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับสมมุติว่าเราถือหุ้นอยู่สัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะใช้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่อ่าเรา short ตัว future เอาไว้นะครับ short future เนี่ยมันได้มันมันมันสามารถ cover ตรง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันพอได้เนื่องจากว่าเขามี leverage ค่อนข้างมากนะครับก็อาจจะแบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนนะครับมาอ่า short future เข้าไว้แล้วก็ อ่าใช้ เจ็ดร้อยสามสิบหก นะครับถ้าถ้าไม่ผ่านขึ้นไปเนี่ยก็ short ลงมาก่อนครับผม
ค่ะ
อืม
เป็นการลดความเสี่ยงออกมาบางส่วน
ค่ะไม่แน่ใจว่าจังหวะนี้พอจะมีตัว Single Future ตัวไหนน่าสนใจบ้างไหมนะคะ
เอ่อถ้าเป็น Single Stock Future ผมว่าคงจะต้องถ้าเห็นเด่นชัดๆก็คงต้องไปเล่นเก็งกำไรในกลุ่มที่เกี่ยวกับราคาน้ำมันนะครับเพราะว่า
อืม
ตัวราคาน้ำมันช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นทางขึ้นมากกว่านะครับก็อาจจะเลือกเป็นทางฝั่งจริงๆทาง เค เอส เอส เนี่ยเหมือนจะชอบ พี ที ที มากกว่านะครับเนื่องจากว่าถ้าไปดูตัวสผเนี่ยตัวราคาเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วแล้วก็เอ่อเหวี่ยงพอสมควรนะครับแต่ในขณะที่ตัวปตท.แม่เนี่ย ราคาเนี่ยยังเคลื่อนไหวเรียกว่าไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับเทียบกับตัวราคาน้ำมันที่
อืม
ปรับตัวขึ้นมาแรงนะครับอาจจะเนื่องด้วยเขามีธุรกิจอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่น้ำมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คิดว่าไอ้ตัวการขึ้นของตัวราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะค่อยๆส่งผลกับตัวปตท.ในช่วงถัดไปได้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวราคาเองก็เริ่มกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้นะครับแถวๆสัก สามสิบ บาทประมาณนี้นะครับก็ถ้าไม่หลุดสามสิบ บาทลงมาคิดว่าน่าจะค่อยๆเป็นภาพของการฟื้นตัวได้สำหรับตัวปตท.ครับผม
เออเพราะดูท่าแล้วปตทดูจะนิ่งกว่าหน่อยเพราะว่าสผเพราะเวียงตามราคาน้ำมันเลยนะคะ
อืม
คือถ้าเราไปเลือกเล่นตัวที่มันมันมันเหวี่ยงมากๆหรือว่ามันเล่นไปแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มมีความเสี่ยงแต่ละเราก็มากลับมามองตัวที่ยังไม่ค่อยไปเล่นตัว laggard ก็ได้ครับผมเพราะปัจจัยเนี้ยมันน่าจะยังอยู่กับเราอีกสักพักครับ
อืม
อืม
ดู เอ โอ ที หน่อยสิคะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเราจะหาจัดการความเสี่ยงได้ยังไงนะ
ในแง่ของตัว อันนี้นี่ อาจจะต้องบอกว่ายาก <laughs> ค่อนข้างยาก
อืม <laughs>
ก็ให้ดูถ้า
ยากเพราะว่าไม่ใช่จุดที่เราจะใช้
เอโอที
Single Stock Future มาใช้ในฝั่ง short ถูกอ่ะ
ใช่คือถ้าถ้าเราไม่ได้มีหุ้นแล้วก็เราไม่ได้อ่าป้องกันความเสี่ยงมาตั้งแต่
อืม
ด้านบนนะครับอาจจะ
อืม
ไม่ไม่ถึงต้องบนข้างบนอ่ะแต่อาจจะเป็นแบบบริเวณสักสามสิบแปด สามสิบเก้าบาทอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราไม่ได้ทำตรงนั้นลงมาเนี่ยคือตรงเนี้ยมันก็จะค่อนข้างเข้าใกล้กับ เป็นแนวรับแนวหนึ่งนะครับก็โซนแถวๆยี่สิบห้าบาทแล้วก็เมื่อกี้จากที่ฟังพี่อาทิตย์พูดเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ตัวสัญญาใหม่ของ เอ โอ ที เนี่ยมันก็ทำให้ Fair Value มันน่าจะอยู่แถวๆโซนนี้แล้วแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความ
อืม
อืม
ว่าตัวหุ้นเนี่ยอาจจะตอบรับกับ ตัวปัจจัยเนี่ยมาค่อนข้างมากแล้วนะครับถ้าเราไปฝืนเล่นเก็งกำไร trading short ต่อตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่กลายเป็นว่าเราไป short ในจังหวะที่เขากำลังอาจจะเด้งก็ได้นะครับผมก็เลยมองว่าการเข้าไปเล่น
ค่ะ
trading short ของตัว เอ โอ ที อาจจะอืมให้ระมัดระวังนิดหนึ่งละกันนะครับก็แนวรับอยู่ที่ประมาณแถวๆสักยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้เป็นแนวรับสำคัญถัดไป
อืม ค่ะรับเดิมฝั่งซ้ายนี่มันเป็นช่วงเวลาประมาณปีไหนนะคะ
อันนี้ปีโอ้ไกลเลยครับปีแถวๆปีสองพันสิบห้าเลยครับผม
โอ้โห
เท่าไหร่นะกี่ปีนะเนี่ย
สองพันสิบห้าก็สิบปีพอดีอะ
รอประมาณเกือบสิบปีใช่ครับผม
อืม
อืมอืมอืม โอเคค่ะวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะคะเดี๋ยวตามกันต่อกับตัวของ
อ่ะ
เอ โอ ที แล้วกันนะสำหรับข่าววันนี้เดี๋ยวพี่มนต์ก็มาอ่านข่าวอีกว่าเมื่อวานนะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมมาอีกหลายประเด็นด้วยเหมือนกันค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเหนือมากๆค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ